วันนี้มู้บานเาสิมีแต่ความเศร้าเท่านั้นบันเละเจ็บเติบอยู่เต้หัวใจเพลภัยสิบปเจงแห่งเป็นคนเก็บน้ำตาบอค่อยเก่งบอไดเป็นโตเต็งหัวใจเลยเจ็งบอเปลี่ยนผ่านเอาล้วว่าน้ำตาหยุดหน่อย คือบบทาน้อยลายสาสาว่าแม,นมา่นที่สัมผัวยานบมอมีน้ำตาเมื่อนอาสิบ่มมีลาย ลาบ่อซอยูยุดไปบ่ฮหอดจอดบ่อถึงหอดเมือนิ่ก็ต้องมังคือจังน้ำดับไฟใจประสงค์สร้างแล้วก็มีทางมางลงได้หัวใจคนยังเปลี่ยนง่ายเสื้อบ่อได้หัวใจคนเมื่อบอ่มีตัวตนคน